หมวย
<laughs>
ย่าเป็นยังไงมั่งลูกทุกวันเนี่ยเขาหาว่าย่าเป็นบ้ากันลูก
อืม <laughs> จะเป็นหรือเปล่าล่ะ
ไม่เป็น
ไม่คนบ้า
คล้ายๆว่า คนบ้ามันจะมาอย่างนี้ที่ไหนคนบ้ามันต้องไปอยู่โรงพยาบาลบ้าใช่ไหมลูก
อืม
เอ
อืม
อย่ายังคิดถึงหนูมันตลอดนะมีก็รู้ข่าวไอ้ทูไททูนอย่างเดียว
อืม อืม แล้วไงแต่งตัวเซ็กซี่ไหม
ยังไงสบายดีไหมลูก
อืม
เห็นแต่งตัวโอ้แต่งตัวอ่อยอะไรนักหนานะฮะ
<laughs> เซ็กซี่ก็ไม่ได้อ่อยเซ็กซี่
<laughs>
<laughs> เออแค่นี้นะ
อ๋อมันก็ติดต่อหนูมาเรื่อยอะเนาะ
อ่าอ่า มีอะไรอีกป่ะ
ไม่ไม่อยากคุยกับย่ามั้งเหรอ
<laughs>
ฮะ หมวย
อ่า <laughs> จะคุยตรงไหนล่ะ
เออหนูไม่ขอเบอร์โทร ตรงพี่ทูลเนี่ยพี่ทูลเขารู้
<laughs> ไม่มีแล้วเบอร์แม่อะโดนตัดหมดแล้ว
เบอร์ เบอร์แม่ไม่มีแล้ว
อืม
เบอร์ย่าไม่มีแล้วเครื่องมันน้อยไง
อืม
ก็เลยมันกดไม่มันกดไม่ได้กด
อืม
ใครโทรไปหาก็กดไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
โทรศัพท์เครื่องมันน้อย
อืม
แต่เครื่องใหญ่ๆเนี่ยมันจะรูดปึ๊ดรูดปึ๊ดได้เลยไงลูก
อืม
คิดถึงไม่ใช่นะไปหาแม่ไปนอนอยู่กับแม่วันนั้นไปกับอาทูลนะ
อืม
แม่ยังไปเลี้ยงอาหารเลย
อืมหมวยส่งเงินมาให้เนาะเท่าไหร่นะสองพันเนาะ แปรพาไปเลี้ยงอะเนาะ
เออ
อ่า ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะ
เออ
อ่า
หมวยให้ย่าใช้มั้งสิลูก
เฮ้ย